Move on สวยๆ โบว์เมลดา เปิดใจครั้งแรกรับคุยกับพระเอกคนนี้อยู่ ถูกจับจิ้นกันสนั่นอยากให้คู่กันจริงๆสำหรับนางเอกสาวโบว์เมลดากับพระเอกหน้าตี๋อาเล็กธีรเดชที่ช่วงนี้ก็มีโมเมนต์ให้ได้เห็นกันตลอด ต้องบอกเลยค่ะว่าคู่นี้เคมีเข้ากันดีดีถือว่าเป็นการออกมาพูดครั้งแรกของสาวโบ กับความสัมพันธ์กับพระเอกหน้าตี๋ผ่านทางนายเอนเตอร์เทนโดยเธอนั้นได้รับแบบเขินๆว่ากำลังคุยกับอาเล็กอยู่ โดยโบก็ได้เปิดใจว่าอะไรอะไรไม่รู้ไม่รู้หนูเป็นผู้หญิงหนูไม่ตอบ จริงๆ เขาก็เป็นพี่ที่น่ารักเราคุยกันมากขึ้น อย่างที่ทุกคนเห็นพี่เขาเป็นคนน่ารักเสมอต้นเสมอปลาย ดีกับเราและทุกคน ส่วนที่ไปออกรายการของอาพี่อเล็กนั้นก็สนุกดี เพราะเราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง เหมือนคนจะโฟกัสโบกับพี่อเล็ก แต่จริง ๆ แล้วไปตามรอยอาหารเหมือนกัน ส่วนประเด็นที่มีคนเห็นไปกินข้าวด้วยกันนั้นเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามีการคุยงานกันด้วย แล้วก็ไปกันหลายคน แต่ที่บอกว่าคนเห็นแล้วเดินแยกกันไม่เคยทำเลยค่ะ ก็เดินกันปกติ จะเดินแยกกันทำไม ถามว่าตอนนี้โสดไหมโสดค่ะโสดอยู่ เวลาโดนถามถึงเรื่องนี้เขินไหมก็เขินแหละปกติ มันเวลาผ่านมานานสักพักหนึ่งแล้วไม่เป็นเรื่องปกติที่เราต้องหาอะไรทำให้หัวใจเข้มแข็ง และก็แข็งแรงขึ้น ตอนนี้ก็แข็งแรงอยู่แล้วอยู่เพราะว่าออกกำลังกายเยอะไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบร้อน อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็อยู่ตรงนั้น พี่อเล็กก็มีความสุขไหมโบตอบแทนเขาไม่ได้ อันนี้ต้องไปถามเขาเองค่ะ